ครับคุณผู้ชมครับและก็อย่างที่บอกครับ ทางคณะรัฐมนตรีก็จะได้มาลิ้มลองอาหารภูเก็ตด้วยเพราะว่าการลงมาในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการต้องมาชิมอาหารอย่างแน่นอนแล้วก็ภูเก็ตเราเนี่ยเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารหรือว่า City of Gastronomy นะฮะเขาบอกว่าจังหวัดภูเก็ตครับได้รับการประกาศจากยูเนสโกนะครับให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารหรือ City of Gastronomy ครับด้วยความหลากหลายทางอาหารภูเก็ตศิลปะวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของอาหารเนี่ยนะครับรวมไปถึงการปรับตัวของภูเก็ตในยุคโควิด สิบเก้า นะครับแบบ New Normal เพื่อให้เกิดความยั่งยืนด้านอาหารจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ภูเก็ตเป็นเมืองแรกของไทยและอาเซียนที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารหรือ City of Gastronomy และยังเป็นหนึ่งในสิบแปดเมืองทั่วโลกที่ยูเนสโกประกาศรับรองให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร จากจุดเด่นของภูเก็ตห้าประการด้วยกันคือความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมอาหารที่เกิดจากพหุสังคม อาหารภูเก็ตเป็นองค์ประกอบสำคัญในทุกเทศกาลพิธีกรรมความเชื่อวิถีชีวิตในครอบครัว อาหารท้องถิ่นภูเก็ตหลายประเภทมีอัตลักษณ์ซึ่งไม่สามารถหารับประทานได้จากที่อื่น ความเข้มแข็งและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจนทำให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมบนพื้นฐานวิทยาการด้านอาหารหลากหลาย ที่สำคัญชาวภูเก็ตมีน้ำใจอัธยาศัยดีงามภายใต้วิถีปฏิบัติกินดีอยู่ดีมีจิตงามที่ภูเก็ต
เราถูกประกาศว่าเป็นเมือง Creative City of Gastronomy Gastronomy ของภูเก็ตอ่ะมันเป็นอาหารภูเก็ตอะค่ะมันเกิดจาก ในเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะคะพหุวัฒนธรรมแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องวัฒนธรรมอาหารนะคะมันเกิดจากพหุสังคมอะค่ะอาหารของภูเก็ตจึงเป็นในลักษณะผสมผสานระหว่างของ คนคนจีนพ้นทะเลกับคนในพื้นถิ่นนะคะแต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ วัตถุดิบเรามีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรนะคะในเรื่องของธรรมชาติในทะเลอันดามันนะคะแล้วก็จนก่อเกิดอาหารของเรานี้เป็นอัตลักษณ์สำหรับเรา
ภูเก็ตเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมมี traditional food ที่ผสมผสานกันหลากหลายวัฒนธรรม ทั้งไทย จีน มลายู มุสลิม ฮินดู ที่กลายเป็น food tourism สำหรับการท่องเที่ยว ขณะเดียวกันภูเก็ตยังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถยกระดับเป็น food industry ของภูเก็ตได้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจท่องเที่ยวภูเก็ตชะงัก ภาคการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง การปรับตัวด้วยภูเก็ต New Normal ด้านอาหารจึงควรยั่งยืน เพราะภูเก็ตไม่สามารถพึ่งพาการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวได้อีกต่อไป แต่ต้องสร้างเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมอื่นๆควบคู่กันไป ซึ่งอาหารคือหนึ่งในทางออกที่จะช่วยสร้างการเจริญเติบโตของเมืองสร้างสรรค์ในระยะยาว
อาหารภูเก็ตเป็นอาหารที่มีคุณค่าและก็มีมูลค่า ซึ่งในส่วนนี้ค่ะ โดยคิดว่าหนึ่งการมีเหมือนเป็นกรุ๊ปในการที่ลงไปดูแปลงสับปะรดนะคะหรือว่าแปลงผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราคนในชุมชนได้มีได้มีการปลูกแม้แต่ปลูกข้าวสาธิตเพื่อที่จะคนนักท่องเที่ยวมาโดยคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ เรื่องที่สองมันยังมีฟาร์มฟาร์มที่การเลี้ยงกุ้งมังกร เลี้ยงปูนะคะถ้าเขาอยากจะปรุงก็ร่วมกันในการปรุง แล้วก็ทานข้าวแบบบรรยากาศของคนภูเก็ต เราท้าทายว่าเราจะเป็น อีกช่องทางหนึ่งไหมในเรื่องของการนำเที่ยวในลักษณะนี้ค่ะ คาดหวังว่า ภูเก็ตจากมีหนึ่งของการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งขาก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมของอาหารนะคะซึ่งจะต้องอยู่ใน การท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมทำในเรื่องของอาหารภูเก็ตเมือง gastronomy ของภูเก็ตค่ะ
จากเมืองท่องเที่ยวสู่การยกระดับเป็นเมืองอุตสาหกรรมด้านอาหาร ภูเก็ตมีของดีตั้งแต่ Farm to Table โครงการในระยะยาวจึงควรมีการจัดตั้งสถาบันหลักทางด้านอาหารของเมือง มีศูนย์วิจัยและพัฒนาทางด้านอาหาร หากยกระดับภูเก็ตให้เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมอาหารที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ มีการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชน ท้องถิ่น เป็นภูเก็ตวิถีใหม่ New Normal ที่จะยั่งยืนด้วยอาหาร โดยไม่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างเดียว เพราะภูเก็ตคือเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร City of Gastronomy